กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมขานะคะเบรกสุดท้ายของรายการของเรานะคุณผู้ชมนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมานะคะเวทีการประกวดนางงาม ระดับนานาชาตินะคะนั่นก็คือ Miss Cosmo นะคะคุณผู้ชมนะคะสุดช็อกเวทีกำลังสร้างๆอยู่ถล่มขอภาพขึ้นเลยนะคุณผู้ชมนะคะแต่ว่าถล่มไปได้แป๊บนึงเขาก็กลับมาสร้างใหม่นะคะยิ่งใหญ่อลังการตะการตาเลยทีเดียวนะคะแต่ก่อนจะตะการตามันดันถล่มขึ้นมาก่อนนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมานะคะเว็บไซต์ของเวียดนามรายงานว่าเวที Miss Cosmo สองพันยี่สิบสี่ ที่โรงยิมนะคะภูโถนะคะโฮจิมินห์ซิตี้นะคะประเทศเวียดนามนะคะซึ่งก็ได้ใช้เป็นสถานที่ในการจัดประกวดรอบ preliminary และก็รอบชิงมงกุฎนะคะได้ถล่มลงมาอย่างกระทันหันนะคะโดยส่งผลให้มีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บนะคะก่อนถูกจะก่อนจะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ผู้คนในวงการประกวดนางงามในเวียดนามและก็หลากหลายประเทศเกิดความกังวลใจในการประกวด Miss Cosmo นะคะและยังคงเป็นไปตามกำหนดเดิมหรือไม่การแถลงการของ Miss Cosmo ระบุว่าเหตุการณ์ทางเทคนิคเกิดขึ้นระหว่างขั้นตอนสุดท้ายของเวทีหลักนะคะซึ่งทางผู้เชี่ยวชาญทางด้านเทคนิคนะคะหน่วยงานทางด้านการแพทย์และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้าไปแก้ไขนะคะสถานการณ์อย่างรวดเร็วนะคะโดยทางหน่วยงานนะคะจะทำงานและก็กับฝ่ายที่เกี่ยวข้องเพื่อระบุสาเหตุหลักของเกี่ยวกับเรื่องของการถล่มให้เร็วที่สุดนะคุณผู้ชมขานะคะแต่ล่าสุดนะคะเวทีเขาสร้างเสร็จแล้วแล้วลานฉันส่งให้เธอแล้วนะ เขาส่งแสงสีเสียงอลังการเด้อนึกว่าเวทีคอนเสิร์ตเกาหลีเด้อ พี่เต๋าส่งให้รันแล้วนะเดี๋ยวรันเอามาลงด้วยนะลูก แสงสีเสียงอลังการนะคะชนะเวทีหลายๆเวทีเลยนะคะแสงสีเสียงอลังการพี่เต๋านึกว่าเวทีประกวดนี่นะไอศิลปินเกาหลีเลยนะคะ มากันต่อเลยนะคะเม็กซิโกต้องรักฉันนะคะโอปอลสุชาตานะคะสวมชุดพื้นเมืองของชาวเม็กซิกันนะคะ กองประกวด Miss Universe Thailand นะคะโพสต์ภาพโอปอลสุชาตานะคะนางงามของเขาคนล่าสุดนี่นะคะได้สวมชุดพื้นเมืองนะคะของชาวเม็กซิกันพร้อมถือผลหมากรากไม้หลายชนิดนะคะสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะของเม็กซิโกซิตี้นะคุณผู้ชมนะคะเป็นอเมริกากลางเซ็นทรัลอเมริกานั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะโดยทางเขาบอกว่าได้มีการบรรยายไว้นะคะเม็กซิโกได้รับพรที่เป็นดินแดนแห่งความหลากหลายนะคะทางชีวภาพอันอุดมสมบูรณ์ซึ่งหมายถึงนะคะว่ามีผลหมากรากไม้ท้องถิ่นที่มีสีสันจำนวนมากสภาพอากาศที่หลากหลายของประเทศที่ช่วยให้มีผลหมากรากไม้หลายชนิดและก็ชนิดหนึ่งก็มีรสชาติที่น่าสัมผัสไม่เหมือนใครเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมขานะคะสำหรับนะคะเม็กซิโกซิตี้เมืองแห่งสีสันนะคะแต่ในเมืองก็เดินได้นั่นแหละแต่ยังอย่าไปเดินนอกเมืองนะ หลายแก๊งนะเพื่อนกูอยู่บอกหลายแก๊งนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเม็กซิโกเนี่ยเขาก็จะมีส่วนโซนที่ปลอดภัยนะลันกับโซนที่มันไม่ปลอดภัยก็มีนะคะทั่วโลกเป็นอย่างนี้หมดค่ะนะคะอ้าวเราก็อยู่ในโซนปลอดภัยไม่มีปัญหาค่ะนะคะ มากันต่อเลยนะคะ อัปเดตโซเชียลนะคะ ไม่เคยพลาดเลยนะคะสำหรับการประกวด Mister Global นะคะ ล่าสุดนะคะหนึ่งในตัวเต็งนะคะ นั่นก็คือ Mister Global Brazil นะคะ ทุกรูปทุกกิจกรรมกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมขานะคะ มาอีกหนึ่งเวทีสำหรับการประกวด Mister Global นะคะ ในช่วงนี้หนุ่มๆก็เก็บตัวทำกิจกรรมกันในกอง วันนี้เราก็เลยจับหนุ่มนะคะจากบราซิลนะคะหรือบราซิเลียนเนี่ยนะคะ ซึ่งก็บอกว่าเป็นที่จับตามองเพราะอีตาคนนี้มันหล่อจริงๆนะคะคนตามตั้งแสนกว่าใช่ไหม คนตามแสนกว่าเราต้องยอมรับว่าบราซิลคนนี้หล่อมากนะคะ เป็นหนุ่มที่มาเมืองไทยวันแรกก็ได้ได้รับการอัปเดตนะคะ ภาพอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะว่าเป็นผู้ชายโอ้ย โอ้ย โอ้ย อยากเป็นเชือก <laughs> อยากเป็นเชือกเห็นแม่ปุ้ยบอกมีชุดว่ายน้ำนะ แม่ปุ้ยบอกมีชุดว่ายน้ำแม่อย่าลืมหนูนะแม่ <laughs> ชุดว่ายน้ำ หล่อจริงฉันบอกเลยว่าบราซิลคนนี้หล่อจริงนะคะ บราซิลคนนี้หล่อจริงแล้วหล่อมากไม่ใช่หล่อธรรมดาดูสิ โอ้ย อ้าวถ่ายกับโอปอมีถ่ายกับแอนโทเนียด้วยนะ มีถ่ายกับแอนโทเนียด้วยนะคะ หล่อจริงค่ะต้องยอมรับว่าเขาหล่อมากค่ะ เราต้องภูมิใจนะลันที่เขาส่งตัวท็อปมาให้เราเลยอ่ะเขาส่งตัวท็อปมาให้เราไม่ว่าจะเป็นบราซิล นะคะสเปน Korea ฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์ต้องชื่นชมนะเพราะว่าเขาส่งอิตาลีหล่อมากเลยนะ และแต่ฟิลิปปินส์คนนี้มีสิทธิ์จับมือด้วย ฉันพูดเลย ฉันพูดเลยเพราะมันหล่อมันหล่อกระโดดหล่อตะโกนเลยอ่ะ ทั้งบราซิลทั้งสเปนทั้งฟิลิปปินส์เนี่ยมันหล่อแบบเบียดยากอ่ะ แล้วมันก็จะมีตัวสอดแทรกนะคะอย่างเช่นจีน นะคะแล้วก็เกาหลีฉันบอกเลยมันแทรกยากจริงๆมันแทรกยากเพราะว่าไอเด็กห้าคนนี้มันหล่อมากแล้วมันเขาเป็นตัวท็อปที่เขาส่งมาให้เราเลยอ่ะ ต้องยอมนะคะ Mister Global ก็กำลังเปลี่ยนมือนะคะเปลี่ยนมือไปเรียบร้อยแล้วโดยแม่ปุ้ยนะคะเขาก็ส่งคนดีคนหล่อคน body สวยหน้าหล่อมากๆมาให้เรานะคะต้องขอขอบคุณนะคะ ประเทศพันธมิตรนะคะที่ส่งคนหล่อมาให้เราได้เลือกกันนะคุณผู้ชมค่ะมีคนหล่อให้เลือกเยอะๆดีกว่าไม่มีคนหล่อให้เลือกนะคะพี่ฉันบอกเลยนะคะถือว่าดีมากๆเลยนะคะแล้วงานดีทุกคนเลยนะคุณผู้ชมนะคะเวทีแม่ปุ้ยนะคะ <laughs> ผู้ชายงานดีทุกคนนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้เวลาหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่เต๋าพร้อมทีมงานต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้เดี๋ยวไปตามดูข่าวแม่ลีน่าก่อนว่าสรุปมาแจ้งความหรือเปล่าสวัสดีค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ